เกมจาก LEO stadium นะครับคู่นี้นัดแรกที่เจอกันที่บ้านของบุรีรัมย์เนี่ยบุรีรัมย์ชนะ 2-0 นะครับ โอกาสลุยก่อนครับของทางบุรีรัมย์นะครับ จังหวะของบรูโน่ ให้และขยับนะครับแล้วดูบรูโน่สับด้วยอีซ้ายตรงนี้ครับมาบอลหลุดกรอบ3นาทีแรกครับ
คือจังหวะนี้ต่อบอลกันได้สวยนะฮะแล้วแหมมันถากเสาไปนิดเดียวเอง
วันเล่ตรงนี้ครับ
จังหวะของบางกอกกล๊าสตอบโต้มาบ้างครับแต่ลูกฟรีคิกโคเซ่เมน่าได้โหม่งที่เสาแรกแต่ว่าบอลเชิดข้ามคานนะครับ
น่าจะกดบอลได้ดีกว่านี้นะครับ
ฟรีคิกของกรกฎครับศิวรักษ์เห็นแล้วครับ คว้าบอลเอาไว้ได้ จังหวะซ้ายของเปียชาติหามพันธ์ครับบอลเชิดข้ามคาน
ไปไหนไกล มาเข้าทางของบรูโน่ เต็มข้อแต่ว่าก็ยังโด่งอยู่ครับ50อนาวินจิ้มให้ไปเดเขาได้ไปเดเขาเปิดยาว ยาวปาติโยทันได้ควบแล้วก็เรียบปาติโยรวบมาแล้วเบียดกันหน่อยนะยิงแล้ว ยิงได้เร็วแต่ว่านริจวิกุลเองก็ยืนได้ดีครับ ยังไม่ได้ยัง 0-0 อยู่
ใช้ความแข็งแกร่งและความสามารถเพราะตัวล้วนๆเลยครับสปรินต์หนีซูบาร่าดูครับซูบาร่าเข้าไม่ได้ครับ
บูโน่แล้วเท้าสองยิง เป็นนริศโอ้เป็น คนที่แต่ว่าตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาสุดเช้านะครับที่ได้ยิงแถวสองแต่ว่านริศเองก็ สมาธิดีครับ
พอเกมอึดอัดอึดอัดเจาะในไม่ได้ต้องมีลูกยิงไกลมาช่วยแบบนี้ครับบุรีรัมย์โอ้โหสุชาววิ่งเข้ามาสับด้วยขวาแต่บอลไม่ได้หนีตัวไม่ได้ห่างตัวนริศมากนะครับ
เล่นสั้นเล่นสั้นกับ ภูริทัศน์ก้มหน้าแล้ว ไม่ได้ลุ้นอะไรครับ มาครับเจ้าถิ่นวสันต์ปาดพุ่งมาครับ <laughs> เจ้าว่าขึ้นเนี่ยครับลูกเก่งของชาตรีชิมทะเลทางของ ฝั่ง ปาติโยเล่นเองครับปาติโยเล่นไม่ล้ำอาครับหลุดเดี่ยวมาแล้วคาติโยโดนเกี่ยวขาหน่อยๆโอ้โหจังหวะนี้ต้องดูครับว่าเลอันโดผู้สินควัก ใบแดงไล่เลโดดอสซานโตสออกไปครับโอ้โห
ที่มาคือการหลอกแบบไม่จำเป็นนะครับในแดนของบุรีรัมย์ครับเลนโดต้องยอมนะครับโอ้โหเหลือ10คนครับบางกอกกลาสดูครับแล้วคาเบียปาติโยรู้ว่าเคซุสเบโดคาล้ำเลยจิ้มไปต่อเลยครับแล้วเขามีความเร็วอยู่แล้วครับสปรินต์มาตรงนี้ ก็น่าคิดว่าถ้าดูเหลือ20นาทีชั้นเดียวนะครับจิรวัฒน์ มัคครมจะปั่นตรงช่องที่เหมือนมีผู้เล่นของบุรีรัมย์ไปยืนตรงนั้นนะครับเพื่อจะบังสายตาของทางนฤทธิ์มิเชลนี่หัวทิ้งก่อนเลย
มาใหม่ครับสุชาว คาเบียปานิโยยิงไม่แรงเท่าไหร่ กินนริศไม่ได้
คราวนี้ก็
ขวา
ปูพรมมาเป็นชุดแล้วครับ
ครับ
บุรีรัมย์คาเบียปาติโยนะครับมาดึงเข้าเหลี่ยมขวาแล้วยิงบอลไม่ได้หนีนฤทธิ์ทวีกุลนะครับ
ดูมุมหลังประตูครับ เปิดพุ่งเข้ามา โดนดักไม่ได้โดยเบโลเข้า จังหวะ2ปาติโยเก็บได้เก็บแล้วให้วิยากับนักเตะด้วยกันมาตรงนี้มาบนเกมนะครับธีรเทพเกี่ยวแรงไปหน่อย
ครับ
เจอชิติพัฒน์
คู่เซนเตอร์หม่งมาให้ครับโคเซ่เบน่านี่ย้อนกลับมาเล่นนะครับจากตำแหน่งล้ำหน้าผู้ช่วยยกธงเลยครับ
เหมือนจะเป็นลูกหลอก <laughs> นริศไม่หลงให้ครับ จังหวะนี้มีลูกสูตรแปลกๆแต่นริศ สมาธิยังมั่นคงครับ
โอ้โหดูสูตรบางกอกกลาสก็งงเหมือนกันนะครับโอ้โหเจอสูตรนี้ของบุรีรัมย์ครับดูครับวิ่งมาแล้วทำท่ามองกันเฮ้ยบอกประมาณว่าทำไมนายไม่รู้กันกับเราอะไรประมาณนี้ครับโอ้โหแต่ตัวที่3วิ่งมายิงครับ
ครับ บรูโน่ครับแทงต่อทะลุแล้วทะลุให้กับเบโลเข่าแล้วโอ้นริศ super save โอ้โหสุดยอดจังหวะนี้ของนริศทวีกุลโอ้ยัง0-0ยังขึ้นนำไม่ได้ครับบุรีรัมย์
เกมรับของ BG มีช่องแล้วครับและเบโลเขาไม่ล้ำหน้าด้วยครับดูครับบอลทะลุมาโอ้โหไปยืนห่างคนห่างน่าจะเป็นกวรันซูบาร่าเมื่อนิดเดียวเท่านั้นเองครับแต่ว่านาริศยังยอดเยี่ยมบรูโน่แทงมาให้นะครับเนี่ยครับ เมน่าเอาไม่อยู่ซูบาร่าก็อยู่ไกลเกินไปแต่ยังมีนาริศทวีกุลครับ สองสเต็ปคว้าไว้ได้ครับโอ้โห ยัง 0-0 ครับ
แล้วเพียเทพยังให้แล้วครับให้วสันต์ทะลุไม่ล้ำหน้าขึ้นอยู่ว่าจะเปิดได้ดีแค่ไหนเท่านั้นมามีธนมาแล้วครับโอ้โหเป็นมาขวางโอ้จังหวะนี้ชาตรีมาเบิ้ลแต่โดนบล็อกออกไปได้โดยสุรี
โอ้โหเกือบหงายเหมือนกันครับบุรีรัมย์ดูว่าสันหมแสนเปิดมาตรงนี้ยังไม่มีใครแล้วเนี่ยครับโอ้โหวิ่งเข้ามาทิศทางตรงกรอบด้วยนะครับไม่ติดสุรีเนี่ยเผลอๆหายเลยครับ
โอ้โห
โอ้ชาตรีฉิมเลวิ่งเข้ามาปาอย่างนี้ครับบอลน่าจะโดนแถวๆช่วงบั้นเอวนะครับ โอ้โหบอลออกหลังครับวสันต์เปิดดีด้วยครับเปิดกะมาลุ้นว่ามีใครคนใดคนหนึ่งเลยครับ ดูจังหวะปั่นครับปั่นเอาอ้อมกำแพงนะครับ แต่ซิรักก็เยี่ยมเหมือนกันคว้าไว้ไม่มีกระชอกเลยครับ
กำลังจะมีแต้มแรกจากบุรีรัมย์ครับบางกอกกลาส ด้วยฝีมือของโค้ชเก่าของบุรีรัมย์เองครับอย่างอรรถพลบุษปาคม ครบ3นาทีไปแล้วนะครับ แล้วก็จบเกมเป็นว่าคู่นี้ทำอะไรกันไม่ได้ครับเสมอกันไป0-0ในขณะที่บางกอกกลาสเหลือ10คน ตั้ง23นาทีแล้วก็ต้านบุรีรัมย์ไว้ได้ แบ่งไปทีมละแต้มนะครับแบบนี้เดี๋ยวเราจะได้พูดคุยกับนฤทธิ์ทวีกุลครับผู้รักษาประตูของฝั่งบางกอกกลาสที่ เซฟ